สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็ราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรัก ประจำวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2566 ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมค่ะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ แต่ก็สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ คลิปพลังงานรวมแบบนี้ก็เหมือนแรนดอมอาจจะมีตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างอยู่แล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ไปดูพลังงานของเพื่อนๆชาวมิถุนกันก่อนว่า พลังงานของคุณในช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ได้ไพ่5ถ้วย 2เหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Hermit ไพ่พระฤาษีถามว่าพลังงานของเพื่อนๆชาวมิถุนเป็นเช่นไร คุณได้ไพ่ The Magician ช่วงนี้ต้องใช้ความคิดนะ ทั้งดินน้ำลมไฟเลยคือเหมือนกับทุกๆอารมณ์เลยในความรักของคุณที่คุณจะต้องคิด เพราะอะไรรู้ไหมคะไพ่5ถ้วยคือเพื่อนๆชาวมิถุนบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่มันพังพังแล้วก็พัง มันไปต่อไม่ได้ หรือตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนที่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยมีทีท่าเปลี่ยนไป ถ้าคุณไม่จัดการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครอบครัวหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปต่อไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดว่าคำว่า The Magician คือจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไปต่อคุณกำลังคิดล่วงหน้าว่ามันจะต้องไปต่อยังไงแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อีกจะเป็นอย่างไรสมควรที่จะไปต่อไหม คุ้มค่ากับการที่จะไปต่อไหม หรือจะพอแค่นี้ ปล่อยให้มันจบไป ปล่อยให้มันพังไป เพราะบางทีคุณก็รู้สึกว่าใจของคุณเอง แก้วที่มันแตกแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่คุณก็มาพิจารณาอีกแล้วว่า ระหว่างคุณกับเขาอาจจะอยู่ด้วยกัน หรือมีความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยมาก่อนในชีวิตเนี้ย มันเหมือนไม่เคยห่างออกจากกันหรือขาดกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องมานั่งนึกถึงเรื่องราวอีกมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณจะอยู่ได้ไหม มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องคิด คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ไหม คุณจะเป็นโสดอีกนานแค่ไหน จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม มันเป็นเรื่องที่คุณคิด บางทีมันอาจจะคิดแบบวนไปวนมาอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณก็ไปดูกันต่อนะคะแต่ถ้ายังไม่ใช่ใครที่เป็นคนโสดนะ ใครที่เป็นคนโสดไพ่พระฤาษีเนี่ยเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณมานานแล้ว แล้วตอนนี้เพื่อนๆชาวมิถุนหลายๆคนอาจจะกำลังเป็นโสดกำลังเหงากำลังอยู่คนเดียวแบบเหงาๆเลยอยากเขาเรียกว่าถึงเวลาที่อยากจะมีความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน งั้นก็ไปลุ้นกันนะคะว่าในช่วง2สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณได้ไพ่ The World ค่ะ ใครเล่นโซเชียลบ้างไหม คุณอาจจะได้เจอรักทางไกลนะโอ้ไพ่จักรพรรดินะคะ คุณอาจจะได้เจอ ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษนะเป็นความรักครั้งใหม่ หรือคุณจะได้เจอกับรักสื่อสารจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นรักออนไลน์ ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานดี หรือเป็นคนที่เป็นคนวัยใกล้เกษียณทำนองนี้เนาะวัยใกล้เกษียณแล้วก็ อาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันได้นะ หรือใครที่ กำลังหาคู่อยู่ใครที่โสดมานานเนาะกำลังหาคู่แชทกันอะไรกันประมาณนี้ดูซิว่าเผื่อมีใคร แบบได้เจอทางออนไลน์ จริงๆคุณจะได้เจอนะแล้วเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบมียศมีตำแหน่ง เป็นคนที่มี ฐานะทางสังคม เป็นคน เรียกว่า มีชีวิตที่ จะทำให้คุณทึ่งอะถึงแม้ว่าจะอายุเยอะสักนิดนึงแต่รูปร่างหน้าตาการออกกำลังกายหรือหน้าตาเนี่ยอ่อนกว่าวัยนะคุณจะได้เจอคนที่ทำให้คุณต้องทึ่งเลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่สี่ไม้เท้าโอ้คือต้องบอกนะคะว่า ในไพ่สำรับเนี้ย มากับไพ่ The Star มากับไพ่ The Star The Star ก็โชว์ไม่ได้ เราก็เสี่ยงทายกันนะ มากับ9ถ้วยอุ้ยคุณได้เจอคนโสดอะเอางี้ สี่ไม้เท้า คือเราต้องบอกว่าในคลิปเนี้ย เราจะดูกันทั้ง ชายรักชายหญิงรักหญิงหญิงรักชายชายรักหญิงได้หมดเลยนะ LGBTQ นะคะโอเค เพราะไพ่สำรับเนี้ยเปิดกว้าง เนาะ ทีนี้คุณจะได้เจอคนที่เป็นโสดนะโสดมานานแล้วด้วยคุณจะเจอกันแล้วมองตารู้ใจ เหมือนกับว่าได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่คุณจะได้เจอคนโสดที่รูปร่างหน้าตาดีมากเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปใช่ไหมว่าคุณจะได้เจอคนที่หน้าตาดีอาจจะเป็นรักต่างวัยเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณแต่เขาก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า มันใจฟูอีกครั้งหนึ่งอะนะ9ถ้วยเห็นไหมคะมากับ9ถ้วยด้วยอาจจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยความรักเปิดกว้างทุกกลุ่มอ่ะเราบอกอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วคุณจะได้เจอคนที่โสดแล้วก็ มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตมากๆทำไมเขาถึงต้องครองโสดมาถึงขนาดนี้เพราะว่าคุณกับเขายังไม่ได้เจอกันไงเพราะเขาคุณและเขาเกิดมาเป็นคู่กันนั่นเองเนาะอ่ะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ของคนที่เอาใจเก่ง นะ โอ้มากับอัศวินถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่เอาใจเก่ง เข้าใจ เป็นคนที่เข้าใจชีวิตรัก เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่อ่อนโยน gentle มากๆทำนองนี้นะ เหมือนอัศวิน ขี่ม้าขาวเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เป็นรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณแบบมีความสุขในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังรู้สึกว่าเอ้ยการตัดสินใจของคุณเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่า คุณจะให้โอกาสที่จะไปต่อกับคนรักเก่าที่บางทีเนี่ยแก้วที่มันแตกแล้วคุณอาจจะเอามานั่งต่อก็ได้นะ ถ้าคุณคิดว่ามันยังใช้งานได้เหมือนเดิม มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เราก็ไม่สามารถที่จะไป ชี้แนะอะไรให้กับคุณได้ แต่ถ้าคุณมองเป็นแนวทาง คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ เป็นรักที่สดใส เป็นรักที่ดีกว่า เป็นรักที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยใจฟูอีกครั้งหนึ่ง คุณก็มีสิทธิ์เลือกได้นะคะ เพื่อนๆชาวมิถุน ได้ไพ่ เก้าไม้เท้านะคะเก้าไม้เท้ามากับไพ่อะไรเอ่ย ห้าดาบ โอเค สมมติอย่างนี้นะ ได้ไพ่ เก้าไม้เท้ามา แล้วก็ได้ไพ่ห้าดาบมาประกบด้วย สมมติว่าคุณยังลังเลใจอยู่ในสถานการณ์ที่ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะกับรักที่เป็นแบบนี้ ยังนึกถึงความดีที่มีให้กับกันแหละ อะไรก็ยังนึกถึงแหละ มันก็คือคุณเป็นคนที่ใจดีเนาะ ใจดีแล้วก็อบอุ่น บางทีการที่จะตัดความสัมพันธ์ไปเลยเนี่ย คุณก็นึกสงสารเขา แต่บางทีคุณอาจจะได้เจอคนที่พยายามที่จะดึงคุณออกมา พยายามเพื่อคุณมากๆกับความรักครั้งนี้ เขาอาจจะรู้ว่า เอ้ย ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร คุณอาจจะเจอเรื่องราวแบบเดิมอีกก็ได้ แล้วมันจะเสียเวลาไหม เขาอาจจะพยายามเพื่อคุณมากๆที่จะให้คุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้มานะคะ เขาจะรักคุณค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกุมด้วย และธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เพื่อนๆชาวมิถุน อ่ะ เป็นคนไกลด้วยนะเนี่ย ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะ หรือบางทีก็เป็นคนไทยก็ได้ แต่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน ไปอยู่ไกลๆ หรือก็อยู่ไกลต่างจังหวัดกันก็ได้นะคะ เพราะไพ่ The World บางทีมันก็เป็นไพ่ที่เรียกว่า คือเราก็ไม่ได้มาโฟกัสว่าจะต้องอยู่ต่างประเทศซะทีเดียว อยู่ห่างไกลกันแบบ ห่างไกลกันเลย ในประเทศเดียวกันเนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเค ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก เจ็ดถ้วย คุณมีสิทธิ์เลือกนะ คุณมีสิทธิ์เลือก เอาเป็นว่าแล้วแต่คุณเลย ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ แล้วแต่เพื่อนๆชาวมิถุนเลยว่า คุณจะเลือกใครระหว่างรักครั้งเก่ากับรักครั้งใหม่ ว้าว แล้วก็ได้ไพ่ King of Swords นะคะ อยากจะบอกว่ามันว้าวมาก ถ้าคุณ มากับ9เหรียญ คนคนนี้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ มีพลังงานของธาตุลมมิถุนตุลกุม คือนี้เราสามารถพูดได้เลยนะ สมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นในเรื่องของ 18 บวก ที่มันเป็นอะไรที่เข้มข้น แบบ ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงใจอะไรอย่างเงี้ยเราพูดกันไปเลยเนาะคุณเข้ามาฟังคลิปนี้คุณก็อายุยังไงก็เกิน 18 อยู่แล้วแหละเนาะ คนคนนี้จะทำให้คุณนะมีชีวิตรักที่ ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแซบนะส้มตำที่เหมือนกับแซบเลยอะไรทำนองนี้นะ คุณก็ไปแปลเอาเองนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะเป็นคนโสดที่เป็นคนโสดด้วย โสดมีทั้ง เรียกว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นคนที่เจริญชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ทั้งในเรื่องของการเงินการทองก็ดีเป็นเศรษฐีเศรษฐีน้อยๆเลยทีเดียวค่ะอาจจะไม่ได้มหาเศรษฐีขนาดนั้น แต่ก็เป็นเศรษฐีน้อยๆที่อิสระทางการเงินชีวิตมีครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่างนะอ่ะแล้วคุณก็ได้ไพ่ The Death นะคะเขาคนนี้ ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความรัก แล้วก็จบความสัมพันธ์มา อาจจะเพิ่งจบมาหมาดๆเหมือนกับคุณก็ได้ และการเจอกันครั้งนี้เหมือนกับว่าเป็นการเจอกันแบบ รักครั้งใหม่ของกันและกัน เขาคือรักครั้งใหม่ของคุณ คุณก็คือรักครั้งใหม่ของเขานะคะ เพิ่งจบเพิ่งเจ็บเจียนตายมาเหมือนกันคนนี้ อาจจะเป็นชาวพิจิกก็ได้นะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ King of Wands เรากำลังดูว่าเราจะโชว์ได้หรือไม่ ไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ กับไพ่สำรับนี้โรแมนติกมาก ได้ไพ่6เหรียญ โอ้ โอเคค่ะ King of Wands เนี่ยออกมาบอกว่า สำหรับคุณและเขานะ การเริ่มต้นใหม่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะคุณจะได้คนที่เอื้ออาทร จะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support ทางด้านการเงินการทองของคุณด้วย เท่าที่เขาจะให้ได้ เท่าที่เขาจะช่วยได้ เขายินดีและเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณ หรือว่าคุณจะได้คนที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ มีความเอื้ออาทร มีความเมตตาปราณี คุณจะได้คนอบอุ่นแล้วก็จริงใจเข้ามาในชีวิต ชีวิตคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวมิถุนนะคะ แล้วคุณก็ได้ไพ่2ไม้เท้า รักทางไกลแหละ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรอคอย ถ้าคุณเปิดใจนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะ คือมันเหมือนกับว่า คบกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มีเกณฑ์แน่นอนที่เขาจะเดินทางมาหาคุณ เพราะฉะนั้นคุณในช่วงเวลานี้ที่คุณได้เจอรักครั้งใหม่ คุณกับเขาอาจจะแชทหรือวิดีโอนะคะ ในการสานสัมพันธ์นะในช่วงจังหวะนี้อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง Romance Angel อยากบอกอะไร นี่ไงคะ This could be the one ค่ะ คุณและเขาเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน ถึงเวลาคือจริงๆ คือสถานการณ์ตรงนี้ใครที่เป็นโสดมานานที่ยังไม่ได้เจอสักที เพราะคุณจะต้องรอเจอเขา หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะว่าคนที่ไม่ใช่กำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณ และคนที่ใช่กว่าเป็นเดอะวันของคุณเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนสถานการณ์ความรักของคุณและเขานั้น เป็นอะไรที่ต่างคนต่างตามหากันและกันนะคะ ประมาณนี้ คุณกับเขาจะอยู่กันไปตลอดชีวิตแล้ว มันเหมือนจะได้เจอ รถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ ที่จะอยู่กันตลอดไปแล้วนะ เพื่อนๆชาวมิถุน ไพ่ใบนี้บอกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะ ก็ไม่แปลกที่คุณจะได้รับความรักที่ดี เจอคนที่ดี เจอคนที่อบอุ่นใจดี เข้าใจคุณแล้วก็แซ่บขนาดนี้คือของดีอะคุณได้เจอของดีเอางี้ดีกว่านะ เพื่อนๆ <laughs> อ่ะอีกหนึ่งใบนะคะ คนคนนี้นะถ้าเขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เสพติดคุณมากๆ เมื่อคุณและเขาได้อยู่ใกล้กันโอเคได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีวันพลัดพรากจากกัน เพราะมันคือสิ่งเสพติด เขาก็ติดคุณ คุณก็ติดเขาจนแยกกันไม่ออกอะไรทำนองนี้นะคะขออีกหนึ่งใบค่ะ ขออีกหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆชาวมิถุนนะกับ Romance Angel อ่ะ ใบนี้ลงตัวมากๆเอาเป็นว่า รักครั้งนี้เราบอกแล้วใช่ไหมว่าจะเป็นรักที่อยู่กับคุณตลอดไป คุณจะได้แต่งงานใหม่ คุณจะได้รักครั้งใหม่ที่รักสุดท้ายในชีวิตของคุณแล้วค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันและขอบคุณเพื่อนๆที่กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ